เราเกิดที่บ้านหนองอีพังเหรอทำไมจะเป็นเด็ก ไหนไหนคนไหนคิม
พี่อ้อน
อุ้ยอุ้ยแต่น่ารัก
นี่คนเล็กค่ะขวามือ
คนที่ใส่เนคไทลายสก๊อตอะคิม
โอ้ยอา ปล่อยก็ผ่าน
เฮ้ยคิมหน้าคมหน้าเด้งมากเลยแต่เด็กเลยอะ
อ่าตอนนั้นยังดูดีอยู่อันนี้ใกล้ใกล้อ้วนแล้วค่ะน่าเกลียดม
ว้า
ไม่
าก
คิมเป็นเป็นแวมไพร์เหรอ
มีใครสางหัวให้หรอ
อันนี้
คิม
น่ารัก
แต่ผมหนูต้องลงครีมนวดเยอะๆนะลูกนะมันเป็นอะไรอย่างงี้
เขาซอยเขาซอย เขาซอยผม
รัก
แต่หน้าตานางนะอันนี้น่ารักคุณคุณต้องให้คนอื่นชมไม่ใช่คุณชมตัวเอง
อันนี้น่ารัก
เอาเด็กๆ
นี่หนูหรือทาทายังแยกไม่ออกนะบางทีอะ
พี่อ้อน ได้ข่าวว่าเขาเตรียมรูปพี่อ้อนมาด้วยนะ
เฮ้ยไหนอะ
ไหนไหน
อีนาคอ้วนเหรอโด่งดังมาก
ลุงเออะ
ลุงเอน่ากินมะ
ลุงเอกับอ้นนะดูสิ
ไม่ไม่ไม่พูดเรื่องอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ยลุงเอหน้าคล้ายแดนเนาะ
ใช่คล้ายๆแดนมะ
เออเขาเป็นลูกครึ่งฝรั่งเหมือนกันนะอาจารย์ศรีอ่ะโอ้โหแต่งตัวจัดแต่
เออ ไหนอ่ะ
แต่ดูสิอาจารย์ศรีชีวิตคนละอย่างกับอาจารย์คิมเลยอะ
เด็ก แม่เอากระโปรงแม่ตัวท่อนล่างเอามาให้สีใส่เป็นชุดทั้งชุดหรือเปล่า
ก็ใช่ไงแม่ไม่ค่อยมีตังค์ตอนเด็กๆอะเนี่ยดูดิให้ใส่เสื้อกี่เพ้ากางเกงวอร์มคืออะไรอะชุดที่เป็นจีนกับกางเกงวอร์มแม่คืออะไรอะทำไมแม่ไม่พิจารณาแฟชั่น
นี่นี่แม่เอาไปทิ้งที่ชายแดนเมื่อกี้นั้นหลุดกลับบ้านได้ นี่คือไงอ่ะ
อุ้มดีเจ
อ๋อดีเจอาร์ต
หนูเล่นปัญญาชนหนูหนักกี่ร้อยโลนะตอนนั้น
พี่อ้อนค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
เออจริงค่ะ
แค่ ก็คิดว่าสวยอยู่
อ๋อ
อ๋อ
จริง
ทำไมใจคิดว่าสวยอยู่
ถ้าไม่สวยจะเป็นนางเอกได้เห
เอ
เออ
รอ
อเอาอะ
อยู่ในคลาสเต้นไงเต้นไงเวลาคิมอยู่ในคลาสอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะหนูก็เต้นแรงอยู่นะ
พออยู่ข้างนอกคลาสอยู่ข้างนอกคลาสบ้าบ้าบ้า
ระวังล้ม
เวลาอยู่ตามป่าบางทีเราก็เฮ้ยแบบอยากอยู่กับผัวบ้างเข้าใจป่ะ แล้วเมื่อวานเมื่อคืนโดนว่า ลุงบอกว่าเออสนใจพี่บ้าง เฮ้ยแบบอยากจะเอามีดมาแทงตัวเองเลยอะ
แทงตัวเองหรือจะแทงผัวเพราะอยากให้ต่อเที่ยวต่อ
แหม
อ้าว
ไม่เขาบอกว่า
ไม่อาเคยเคยเล่นนอนเนี่ยแล้วก็เล่นเนี่ยแล้วก็ตอนหลังเลิกเล่น
เพราะอะไรคะอา
มันหล่นใส่หน้า
ไม่เจ็บหลับเจ็บมากโอ้
หล่นใส่หน้าแล้วจมูกไปทำมาด้วยไง
ไม่ต้องพูดว่าทำจมูกค่ะ
อุ้ยโทษนะโทษนะ
เปิดได้ข่าวว่าเธอเคยจะทำให้พี่ชายสุดที่รักของฉันตาย
ของใครของของเขาค่ะ
และพี่สาว ฉันของเขาเหรอ <laughs> แล้วก็พี่สาวเกือบทำให้พี่ชายแล้วพี่สาวตาย
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจ
เด็กว่าแดนเป็นนายแบบอยู่แล้วค่ะ
ไป
คงต้องเอาแดนมาคุยแต่ว่าฟังเข้าใจ
โอ้เท่าคิมกับเจน
มีแฟนหรือยังคะ
อืมแต่แล้วกับ ถามแรก
ยังครับ
ยังจ้า
ยังยัง
ฟันแข็งแรงไหมคะฟันแข็งแรง
ว่าทำไม
อยู่ congratulation อยู่เคี้ยวของเหนียวได้
น่าจะให้เขาไปกบกระป๋องกาวมาเหรอ สอนน้องก่อนนะหยุดหยุด
แล้วก็เดินซ้ายขวาซ้ายขวา
แล้วทำไงต่อ
ก็ชัวร์สิซ้ายขวาเราจะเดินไปพร้อมกันได้ยังไงล่ะพี่แดน ที่เป็นเด็กฟันหลอเด็กผู้หญิงฟันหลอต้องมาเป็นนางเอกอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิด
เนาะตอนว่างๆเขาชอบทำอะไรพี่แดนน้องคิมชอบทำอะไรตอนว่าง
ใช่ กินข้าว
กินกินข้าว
พี่แดน
กินเก่ง
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ได้ยินว่ากินกินข้าวใช่ไหม
พี่แดนเป็นคนซื่อมากเลยฉันชอบ ฉันชอบพี่แดนจังเลยอ่ะพี่แดนเข้ากรุงเทพมานานยังคะเนี่ย นางซื่อมาก ว่างๆเกมอะไรกินข้าว ใช่พี่แดนไอ้กินข้าวอันหนึ่งละอ่ะอันหนึ่งอันอื่นอันอื่นทำอะไรอีกทำอะไรอีก
Hobby hobby น้องสาวเป็นคนตลกไหมคะ
ตลกมากตลก
จริงเหรอ
เหมือนกัน
อืมแต่ละ
ตลกเหมือนกันนะ อ่าแล้วแล้วชอบคนตลกเปล่า กัด
ถูที่ใครรอเลย
พี่แดนไม่มีแฟนจริงๆหรอ
เคยมี
หรอ
ผู้หญิง
อืม ผู้หญิง
ผู้หญิงสิคุณเขาเขาไม่ได้เป็นเกย์
ถามเผื่อเพื่อนเพื่อนถามเผื่อเพื่อน
ผู้หญิง
ก็
อร่อย
อร่อยก่อนที่จะใส่
ให้เขาพูดค่ะ
กินแล้ว
เอ็นดู เดี๋ยวก็เส้นผ่าศูนย์กลางห้าเซนเดี๋ยวก็เส้นผ่าศูนย์กลางสามเซนครึ่งเดี๋ยวก็จะแบบคือคือรู้ว่า
ไม่
งาน
เป็น
เสถียร
อาร์ต
ใช่รู้ว่าเป็นงาน art homemade จริงๆเขาก็
เออส่งพี่แดน
แม่บอกว่าเดี๋ยวเราแลกไลน์กัน
เดี๋ยวเราแลกไลน์กันนะ
เออ
โอ้ยแต่ละคิมจะทำใจได้ไหมถ้าพี่แดนคบมา
ไปทางนี้นะ โอ้โห
โอ้